ก็ชวนมาฝึกงานแล้วก็เนี่ยก็มาฝึกงานกับ
ไอ้แจ็ควันนี้เราเหมือนรายการโหนกระแสนะเรา
พูดได้ประมาณไหน
ก็พูดได้หมดเลยๆจริง
เอาดี
ทำไมตาแข็งนะ
เออ
ฉีดโบฉีด
โบมาเหรอ
พี่นิกกี้หนูซื้อมาฝากทำไมกลัวไม่ไม่ใช่ไก่เสื้อ
ไก่วะ
เสื้อซื้อมาให้เซอร์ไพรส์ไง
ต้องมีศิลปะในการขอนะ
อันนี้แผน
แผนพี่นิกกี้นะคะไม่ใช่แผนเราห้ามคัดทิ้งนะหากมีดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมาละกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้
วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมหัวช้างเฮริเทจ
เรา
วันนี้เรามา
เราหิวอ่ะเรายังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ
เราตาม ซี อี โอ มานะคะนายน้อยของทุกคนมา มาหาพี่เบียร์มาให้พี่เบียร์
ให้พี่เบียร์หาอะไรให้เรากินหน่อย เราหิวอ่ะ
คอนเซปต์ในวันนี้นะคะ ความตั้งใจที่มาคือ
ขอข้าวกินค่ะ
ใช่
จบ
ก็นี่ถึงแล้ว วันนี้เราจะได้กินอะไรอร่อยบ้าง ไปดูกัน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปที่โรงแรมหัวช้างเฮริเทจนะคะเดี๋ยวจะไปปั่นป่วนวันนี้มีพี่แจ็คแฟนฉันมาด้วยเราจะไปเก็บเบื้องหลังกัน แล้วก็วันนี้เรามีเราต้องไปถ่ายรายการขึ้นรถพี่เบียร์ด้วยนะ เราเป็น อี พี แรกนะทุกคนฝากทุกคนติดตามด้วย
ใช่ ไปหิวแล้ว
มีคนมาช้านะคะทุกคนพี่วาริดยังไม่ถึงเขาบอกว่ารถติดมาเขากำลังกินข้าวกันอยู่
เราเป็นเลขาใช่ไหมคะวันนี้เราก็มานั่งเฝ้าเจ้านายนะคะมากินข้าว
ก็ชวนมาฝึกงานแล้วก็เนี่ยก็มาฝึกงานกับ
ไอ้แจ็ควันนี้เราเหมือนรายการโหนกระแสนะเรา
พูดได้ประมาณไหน
ก็พูดได้หมดเลยๆจริง
เอาดี
ทำไมตาแข็งนะ
เออ
ฉีดโบฉีด
โบมาเหรอ
ฉีดโบมา
น้องรันคือใครเป็นเป็นเขาเรียกเด็กในสังกัดไหมงี้ใช่ไหม
น้องใช่น้องรันฝึกงานอยู่ครับก็เลยให้ทำ YouTube ด้วย
ก็เห็นคน
เพราะว่าตอนนี้
มาสมัครฝึกงานเยอะมากแต่เราเลือกว่า
เลือกเลือกเฉพาะโสดแล้วก็ผู้หญิง
ต้องเลือกโสดด้วย
โสดด้วย
ช่องมึงจำกัด
จำกัดครับ
โอ้ดี
แค่ครับแค่ออก อี พี หนึ่งได้เลยเป็นเป็นฝึกงานซะแล้ว
แล้ว
ตั้งไว้สามสามวินะ
หิว
หิวจังเลย
หิวข้าวค่ะหิวข้าวค่ะ
นี่นี่บอกบอกซื้อฝากพี่นิกกี้
พี่เบียร์
บอกบอกไม่ไม่บอกหนูซื้อฝากพี่นิกกี้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
พี่นิกกี้หนูซื้อมาฝาก
ทำไมกลัว
ไม่ไม่ใช่ไก่เสื้อ
ไก่วะ
เสื้อซื้อมาให้เซอร์ไพรส์ไง
อ๋อลูกพี่มึงนึกว่าไก่เหรอไก่ อันนี้คือเรามาทำอะไรมากินข้าว อ๋อไม่ได้กินข้าวมาเลยมาที่นี่ใช่ไหมอ๋อโอเคได้ได้ได้ ก็ยินดีต้อนรับนะครับเปิดเปิดประตูให้พี่ด้วย
เคยมาพักที่นี่แล้ว
ครับก็เลยนะครับเพราะเมื่อกี้กินหมูเต๊ะอยู่นะ
ใช่ อันนี้ของพี่พี่แจ็คแฟนฉัน
ใช่ใช่
อร่อยมาก
อร่อย
จะกินอะไรกิน afternoon tea ไหมเอาป่ะ เอาไหมเอาไหมโอเคได้เดี๋ยวสั่งให้
ใกล้บ้านแล้วหนูจะมาบ่อย
กินธรรมดาไปมึงอ่ะเออกินธรรมดาไปเนี่ยไอ้พวกนี้มาตั้งนานแล้วไม่เคยกิน afternoon tea แต่ถ้าเกิดสองสาวมาต้องให้กิน ไม่มีความยุติธรรมเลยเดี๋ยวพี่ไปสั่งให้ก่อน
ไม่มี afternoon tea
มาอะไรครับไม่เคยได้กินเลยไม่ได้แดกแต่น้ำเปล่าไปดีแล้ว
ฮะ อะไรวะโอ้โห เดินไปสั่งให้ด้วย
มาแล้วนี่เลยวันนี้ไถให้ได้เยอะที่สุดขอแบบที่ไปกินข้าวตึกใบโยกพาแม่ไปกินพาน้องไปกินขอเลย gift voucher ไหนๆก็มาแล้วขอไอ้ gift voucher หน่อยกินข้าวตึกใบโยกดาดฟ้าพาเนนี้ไปกินเออต้องมีศิลปะในการขอนะ
อันนี้แผน
แผนพี่นิกกี้นะคะ
ไม่ใช่แผนเรา
ห้ามคัดทิ้งนะ
มาเจอพี่เบียร์ครั้งแรกป่ะ
ใช่
เป็นไงบ้างเจอพี่เบียร์
ไม่พี่เบียร์น่ารัก
พี่เบียร์ถูกป่ะ
ไม่เลยให้เรากินหมูเต้ด้วย
เอฟ ซี อยากให้พวกเราสองคนทำอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะอยากให้พวกหนูไปบุกที่ไหนก็บอกได้หรืออยากให้แกล้งใครก็บอกได้นะคะ
อุ้ยแกล้งเลยเหรอเราจะโดนเขาแกล้งกลับอ่ะ
แล้ววันนี้จะสำเร็จไหม
หมายถึงขอ voucher สำเร็จ
คิดว่าสำเร็จเนาะ
แน่นอน
เราจะไปขอยังไง
ก็เดินเข้าไปขอเลย
ขอตรง
ๆไม่มีศิลปะ
เราเป็นคนตรงๆเลย อ้าว อร่อย
โอ้โหโกรันนี่มันกล้าจริงๆนะตอนแรกพวกมึงยังไม่มาใช่ไหมเขาก็เดินมาบอกพี่เบียร์เลยเอากล้องไปให้พี่เบียร์เลยบอกว่าหาลูกน้องถ่ายให้หนูหน่อยกล้าพูดแล้วผมมาเนี่ยไม่เคยได้กิน afternoon tea เนี่ยกูเหมือนคนอัดอ้อยไหม
ไม่เหมือนพี่
พระเดชโคตรน่ากินเลยว่ะ
มีอะไรมากครับพี่ในนี้
จะเป็นปูจ๋ากะหรี่ครับครับผมแล้วก็จะเป็นกุ้งหอมสบายเมี่ยงผลไม้สาลี่กรอบข้างบนจะเป็นขนมโสมนัสครับ
อันนี้เป็น afternoon tea แบบไทยๆอะครับ
ใช่ครับพี่นิกกี้
โคตรเจ๋งเลยเท่มากบรรยากาศดีนะครับหัวช้างเฮริเทจนะครับ ก็ใครที่มาสมมติแบบว่ามาจากต่างจังหวัดก็ได้แล้วอยากพักโรงแรมในเมืองนะครับใกล้ๆสยามคือนั่งตุ๊กๆไม่ได้อะเดินก็ได้โลเดียวอะถึงสยามเลยนะครับมาได้นะครับบรรยากาศดีราคาไม่แพงนะครับพนักงานน่ารักแล้วก็ดูแลดีส่วนใครที่อยู่กรุงเทพแล้วอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็มานอนได้เพราะจริงใครเปลี่ยนบรรยากาศมันก็ดีนะหาอะไรทำอะไรเงี้ยนี่ผมก็เคยมานอนลูกพี่ให้ไง
ดูเลยครับ
จะบอกว่าที่นี่สวยมากรันเคยมาพักรอบหนึ่งกับคุณ
นี่เขาเคยมาพักใช่เขาบอกพี่เมื่อกี้
ห้องดีมากห้องน้ำสวยมาก
เพราะจริงๆบ้านน้องรันก็อยู่แถวถนน
ใช่
อ่ะแล้วนี่เรียนจบหรือยังครับเนี่ย
เขาจะสดทางมึงก็ถาม
ปีโป้ค่ะอยู่ปีโป้
ไม่ไม่ไม่ ไม่จริงๆจริงๆเด็กจุฬาเนี่ยเขาจะผูกพันกับแถวนี้นะคือคือมาแถวนี้ก็ไม่แปลกเพราะเด็กจุฬาก็ที่จะเห็นวนเวียนอยู่แถวนี้เยอะข้างนอกดีไหม
อร่อยมากอันนี้หอมมาก นี่นี่นี่หนูสนใจอันนี้อันนี้คือเรามา ขอพี่ พี่บีกิน พวกเรานักชิมอืมอร่อย
คือที่นี่เขาเชฟเชฟเขาเป็นอาจารย์สอนอาหารไทย แล้วบางทีก็จะเปลี่ยนตามอะไรนะ seasonal ที่นี่ก็จะมีแบบพวกข้าวแช่เนาะที่แบบว่าเด็กรุ่นใหม่อาจจะแบบไม่เคยกิน
อร่อยไหมเหรอน้องรันลองชิมดิปูจ๋า
ปูจ๋า
ร้อนๆเลยนี่
อร่อยมาก
เหรอ
เหรอ
ปูจ๋า
เอาจริงๆนะพี่ไม่เคยกินน้องเขาไม่ได้หิวแล้วกินตลอดเลยเมื่อกี้แต่หมูหมูเต๊แจ็คอะไรเงี้ย
ถ้านมชั้นก็อร่อยมากอุ่นๆเลยอะ
แล้วขนมเธอ
โอ้ขนมชั้นขนมทั้งขนมเธอ ขนม
หนักแล้ว
หนูไม่ได้เล่นหนูไม่เล่น
ว่าหนักทั้งบริษัทแล้วเนี่ย แล้วเราฟังเพลงยุคเก้าสิบป่ะ
ฟังเพลงของทาทายัง
เพลงอะไรเพลงอะไร
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมาละกันให้เธอมาตั้งนานรู้ไหม
ร้องดัง ร้องดังหนึ่งสองสาม
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมาละกัน
เขาคุยกันเรื่องยุคเก้าสิบอยู่เพราะว่าน้องอ่ะเกิดไม่ทันไอ้เชี่ยคือเรื่องเพจอ่ะเคยเพจหาสาวป่ะสวัสดีครับอะไรเงี้ยเออเรื่องเพจ
แต่หนูนั่งอ่านของแม่นะ นั่งอ่านเพจ
อ่านของแม่เวลาแม่กับพ่อจีบกัน จริงเหรอแม่อายุเท่าไหร่เดี๋ยว
สี่สิบเก้าค่ะ
อุ้ยใกล้เลยนะ
สี่สี่
เฮ้ย มึงไม่ดีใจนะเนี่ย
ตีติดอ่างเพื่อนติดอ่าง เพื่อนติดอ่าง
ไอ้เหี้ยดูมันดูมันดีใจขนาดนี้ไอ้เหี้ยจะบอกให้ เขายังอ่อนต่อโลกอยู่เวลาเราเจอใครเราจะแบบบางที
สามสิบแปด
เออมันต้องอย่างนี้อย่างนี้ไม่ลงลงไปลงไปลงไปหน่อยลงไปหน่อยพี่จะสามห้าเปล่าอะไรเงี้ยถึงได้
สามห้า
อ่าอย่างเงี้ยแล้วพี่จะบอกเฮ้ยไม่ใช่พี่นี่เท่านี้แล้วอุ้ยพี่หน้าเด็กต้องอย่างงี้ เอาใหม่ทำใหม่ทำใหม่ อ่ะ
สามสิบสาม
เฮ้ยไม่ใช่ อุ้ยพี่พี่สี่สิบแล้วก็บอกพี่หน้าเด็ก
หน้ายังเด็กอยู่อายุเป็นเพียงตัวเลข
ร้อนไหมร้อนเนาะ
แต่ว่าบรรยากาศร่มรื่นร่มรื่น
อุ้ยถ้าเกิดหน้าหนาวบรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากบรรยากาศดีมากแนะนำให้ใครที่จะจีบกันนะหน้าหนาวเนี่ยแวะมาที่นี่ บอกเลยว่าได้เสียแน่นอนจริง
บรรยากาศดี
ได้ได้เสีย
บรรยากาศดีห้องก็ดี
ได้ได้เลย
ดีมากอันนี้การันตีพักแล้ว
เราเคยพักยัง อันนี้ต้องพาแฟนมาพักแล้ว
อุ้ยแต่มันไม่มีแฟนนะสิ
ไม่มีแฟนเหรอ
มีแฟนไม่ได้นะสิเดี๋ยวโดนเด้ง
อ๋อมีแฟนไม่ได้เจ้านายช่องนี้ไม่เอาแต่ใจว่ะห้ามมีแฟนด้วย
ห้ามมีครับสองเดือนครึ่งครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นเด็กแบบเออถ้าเป็นน้องเปิดจะเปิดช่องให้น้องผู้ชายได้ไหม
ผู้ชายไม่เอาครับ
ไม่รับเลย
ไม่รับครับเพราะว่าทีมงานก็ไม่อยากถ่ายครับ
ใช่ครับ
เป็นผู้ชาย
สาวๆนี่ชอบ
ยินดี
เขาบอกว่าหนูเข้าไปนี่คือไปทำให้ออฟฟิศ
มีสีสัน
ใช่
ก่อนหน้านี้เป็นยังไงเจอหน้าโคบอยเป็นไง
เครียดพี่
เหรอ
ใช่ครับพอเห็นปุ๊บก็โอ้ยเหนื่อยแต่พอน้องๆเข้ามา
อยากตัดเลยอยากตัดเลยอยากตัดเลยรีบตัด
ขยันเลย
ตัดไม่ถูก
ตัดแซงช่องหลักด้วยไม่ใช่
เอาพี่เบียร์แล้วแบบว่า ตึกใบหยกนี่มีเด็กฝึกงานไหมพี่จริงๆแล้ว
นี่มีมีเด็กฝึกงานมี
แล้วพี่มีเกณฑ์ในการรับเด็กฝึกงาน
ก็รับแต่ผู้หญิงครับไม่ใช่ก็รับหมดให้ให้ให้บุคคลรับไปบุคคลรับ
ก็หรอ
ได้
อ๋อพี่ไม่ได้รับเองนะ
ก็มีสาวๆอย่างนี้ก็มีบ้างเมื่อก่อนมีเด็กจุฬามาเป็น เป็น reception ใช่
อ๋อเหรอ
เนี่ยน่ารักเขาพูดภาษาแบบดีเคยเคยมีเคยมี
แล้วแล้วเมื่อก่อนพี่เบียร์เคยเป็นเด็กฝึกงานนะเนี่ย
พี่ไม่ของพี่เป็นคณะครุมันไม่ได้ฝึกงานไปฝึกสอนไง
อ๋อเป็นครู
ไปสอนสายน้ำผึ้งบอกบอกเลยวุ่นวายมาก
ยิงล้วนเหรอ
เออ
แล้วพี่ก็ไปสอนยิงล้วน
ใช่ไง
หรือเราจะ
เข้าไปนี่แบบ
คือ
แล้วแล้วในโรงเรียนแทบจะไม่มีผู้ชายอ่ะ
อ่า
เข้าไปคือโอ้โหหัวบอกเลยอ่ะกูขับรถซิ่งไปจอดด้วย
เหมือนครูนี่ดิพวก G G T O
G T O โอริสกะ
อ่าใช่ใช่ G T O G T O
ต้องต้องมาสอนที่จุฬา
เฮ้ยเออใช่ต้อง
จริงๆถ้าเกิดสอนสอนที่ถ้าถ้าถ้าสอนมหาลัยอ่ะจะแสบอีกแบบเด็กแม่งถามว่าครูเบียร์เคยช่วยตัวเองเปล่าจริง
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงอ่ะมีแต่ผู้หญิงอ่ะ
เด็กเด็กถามเลยเหรอ
เออ
แล้วพี่ตอบว่าไงอ่ะ
ครูก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่คุยกันนะครับอะไรเงี้ย
อ๋อสุภาพสุภาพตอนนั้นยังสุภาพอยู่
ใช่ สุภาพ
ถ้าเกิดไปสอนจุฬาผมขอไปด้วยเป็นผู้ช่วย
น่ะไม่ไม่คือพี่พี่มีมหาลัยให้ไปพูดเยอะ
ทำไมล่ะ
ไปปะล่ะ
พี่ก็ถ่าย YouTube ดิผมไปด้วย
อ่ะถ้าไปกับนิกกี้พี่ไป
ได้
ปฏิเสธมาหลายอันเลยไม่ไม่อยากไป
ได้
อ่าได้อ่าติดต่อมาได้จะไปพูด
พรุ่งนี้หนูมีไปไป
ไปไหนน้อง
ไปเป็นวิทยากร
อ๋อเหรอ
สุกุหลาบไง
ก็ชายล้วน
สูงหลับใครรู้เหรอ
อ่า
อุ้ยชิบหายแล้ว
พี่เบียร์ไปเมื่อก่อนพี่เบียร์ไปหญิงล้วนโกรันไปชายล้วน
โอ้ยมันแล้ววิโดนจีบแน่นอนอ่ะ
หนูปีสี่แล้วเด็ก
เด็กเกิน
เขาชอบเขาชอบเขาชอบ
เด็กมปลายความฝันคือมีแฟนอยู่มหาลัยนะ
ใช่
พี่เบียร์แล้วถามหน่อยแล้วจริงถ้าเราเป็นครูฝึกสอนเนี่ยเราสามารถมีความรักกับเด็กนักเรียนได้ไหมจริงแล้ว
ได้เขาก็คบกันเยอะ
มีไหม
มี
เขาเหรอ
แต่พี่ไม่มีคือพี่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 ไม่ชอบเด็กมากพี่ไม่ชอบมีเยอะแยะเยอะแยะใช่เยอะแยะที่แบบบางทีบางทีครูนิสิตโดนโดนเด้งเพราะว่าแบบคบกับนักเรียนอะไรเงี้ย
ครูศิลปะ
โอ้
ครูพละครูพละนี่ตัวดีเลย
แล้วพี่เคยเห็นคลิปครูศิลปะป่ะ
เพื่อนกูเนี่ยครูพละเลย
เออ
ครูศิลปะไม่เห็น
ว่าเราจะได้ voucher ไปกินไหมนะ
voucher อะไร
อยากไปอยากไปตึกใบหยกค่ะ
จะไปกี่คน
หนูอยากเอาแม่กับน้องไป
อ่ะบอกมึงจะเอากี่ใบเดี๋ยวให้อ่ะส่งให้โอเค
อุ้ย
อันนี้คือถือว่าเป็นช่องใหม่นะเด็กฝึกงานนะเออให้นะ
แล้วคุณก็ไปถ่ายคอนเทนต์อะไรได้นะ
แล้วแล้วแต่ได้หมดเลยอันนี้เขาพามาม่าป๊าป๊าไปเราพาใครไปแฟนไหม
มาม่า
มาม่าเหมือนกันโอเคได้
เป็นไงเด็กเด็กฝึกงานช่องนี้เป็นไงได้ทำหน้าฟรีด้วย
ได้
ให้ทำหน้าฟรี
เอาละผม
ให้ทำหน้าฟรี
เออดีเว้ย
แล้วก็ยังมาขอของกินฟรีจากพี่เบียร์ใบหยกได้อีกด้วย
เพราะว่า ซี อี โอของเรานะคะเป็นหน้าเป็นตา
เป็นหน้าเป็นตา รับเพิ่มไหมรับเพิ่มไหม
รับเพิ่มเฉพาะผู้หญิง แล้วก็จะเปิดวาร์ปไอจีด้วยให้คนไปตามด้วย
นี่นี่นี่
ง่ายๆสองเดือนครึ่งจบไปเนี่ยคือไปทำมาหากินไปรีวิวได้เลย
ได้เลย
แต่ว่าแฟนคลับพี่เบียร์นะคะ ถ้าสมมติมาดูนะคะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด sub ให้ด้วย เพราะว่าช่องหนูต้องถึงหนึ่งหมื่น sub ไม่งั้นจะไม่ผ่านฝึกงานนะคะ เกินได้ค่ะ
กี่เดือนกี่เดือนกี่เดือน
สองเดือน
สองเดือนหมื่น sub นี่ถ้าเกิดถึงถือว่าเยอะนะ
ใช่ครับถือว่าไวอยู่
เพราะเพราะตอนต้นถือเยอะ ตอนต้นขึ้นยาก
อืม
แต่ถึงอยู่แล้ว
จริงเหรอ
ถึงเดี๋ยวช่วยดันเดี๋ยวช่วยดันดัน
ฝากทุกคนด้วยนะคะ
ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะ วันนี้ก็ได้มากิน
อร่อยมาก
ชวน เอฟ ซี มันพักที่นี่หน่อยหัวช้างเฮริเทจ
อ๋อใช่หัวช้าง
ใครเป็นแฟนกันได้แน่นอนเฮริเทจ
ฝากหน่อยเลยฝากหน่อย
ฝากฝากฝาก
ใครที่ดูอยู่นะคะ ก็อยากจะให้มาพักที่โรงแรมหัวช้างเฮริเทจเยอะๆนะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยแล้วก็ห้องก็ดีมากๆสวัสดิการก็ดี แล้วก็ส่วนกลางก็สวยมากถ่ายรูปได้หลายมุม ของว่างก็อร่อย อาหารก็อร่อย ก็อยากให้มาเยอะๆนะคะไม่จริงเหรอ
ผมไม่ได้นี่เลย
เหรอนี่เหรอ
ไม่ได้
ลองใช่ไหม
ติดเลย
อย่าไปชมมากอ่ะ
ติดเหลืองแล้วพอแฟนคลับชมไลฟ์ไม่หยุดผมเมาอยู่อ่ะ
อ่า
ผมดูเขาไลฟ์เนี่ยผมเมาจนผมสั่ง
อ่า
มึงยังไลฟ์อยู่อีก
ไม่หยุดไลฟ์
ไม่หยุดแล้วคนชมแล้วบ้าจี้
เหรอ
ไม่ใช่โอเคค่ะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ หัวช้างเฮริเทจนะคะ มาพักกันเยอะๆนะ